สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็มาอยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งนะครับก็วันนี้ครับก็จะมา อาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่ครับที่ บางคนอาจจะไม่รู้นะว่า Ragnarok Mobile ครับมันมีสิ่งพวกนี้อยู่ด้วยนะครับมันสามารถทำได้นะมันสามารถทำได้โดยการลดเวลานะครับหรือทำได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับต่างจาก patch เก่าๆนะครับก็สำหรับมือใหม่นะก็เข้ามาดูกันได้สำหรับคนที่เคยเล่นแล้วก็ดูได้นะครับไม่เป็นไรนะเผื่อบางอย่างที่เราไม่รู้นะครับผมโอเคอ่ะเรามาเริ่มกันที่สิ่งที่หนึ่งกันเลยนะครับก็สิ่งแรกนะ ก็เราเข้ามาที่อ่าผู้ช่วยนะครับผม อ่าในระบบผู้ช่วยครับมันก็นี่ครับจะมีในส่วนของเรื่องอ่าบอร์ดภารกิจนะครับผม ซึ่งบอร์ดภารกิจเนี่ยอ่าเราสามารถนะครับ อ่ากด go ครับเพื่อที่จะสำเร็จบอร์ดภารกิจได้เลยนะครับโดยที่เราอ่า ไม่ต้องนะครับ เดินไปที่บอร์ดกระดานในเมืองต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะที่ยังไม่รู้นะครับก็วิธีทำนะครับให้เราไปที่ go นะครับกด go นะครับนี่ครับ
どこへ冒険に出かけますか？
มันก็จะมาโผล่ที่หน้ากระดานกิจกรรมนะครับให้เรากดคำว่าสำเร็จทันทีได้เลยนะครับผม ซึ่งพอเรากดสำเร็จทันทีปุ๊บเนี่ยมันก็จะสำเร็จภารกิจ บอร์ดกระดานได้เลยนะครับอันนี้ผมต้องเอาข้าวปั้นไปแลกใบอ่า Mercenary Mission ก่อนนะครับก็สามใบแล้วกัน โอเคครับหลังจากนั้นที่เราซื้อมานะเอาข้าวปั้นมาซื้อนะครับ อ่ะกลับไปที่เดิมนะครับ อ่าเมื่อได้ข้าวปั้นครบมาสามลูกนะเราก็เข้าไปที่บอร์ดกระดานกิจกรรมเหมือนเดิมครับนี่ครับมันก็เด้งมาเลยฮะ
ミッションを受けますか？
แล้วกดสำเร็จทันทีนะฮะ
はい。
นี่ครับโดยที่เราไม่ต้องไปรับภารกิจนะฮะหรือเราเดินไปที่เมืองต่างๆเดินไปที่หน้ากระดานแล้วกดคุยนะครับอันนี้เราสามารถกดที่ผู้ช่วยได้เลยนะฮะ
ミッション契約成功。ミッション契約成功。
มันก็ช่วยร่นเวลาในการเสร็จ quest ขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้ครับอ่ะ
ミッション契約成功。
วิธีลัดนะฮะง่ายๆนะสำหรับมือใหม่นะครับไม่จำเป็นต้องเดินไปนะ ไม่จำเป็นต้องเดินไปที่บอร์ดกระดานนะครับไม่จำเป็นอาจจะต้อง กดคุยรับ quest manual นะครับเราสามารถกดสำเร็จทันทีได้เลยนะที่ ตรงผู้ช่วยนะครับผมโอเค ส่วนอย่างที่สองนะครับผมก็จะเป็นการส่งสัตว์เลี้ยงไปทำงานนะครับซึ่งเราส่งสัตว์เลี้ยงไปทำงานได้นะเพื่อรับของรางวัลนะครับมากมายเลย ไม่ว่าจะส่งไปผจญภัยหรือส่งไปทำงานนะครับสองอย่าง ก็ทำได้ง่ายๆครับแล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงก็ได้ประสบการณ์ด้วยครับแล้วเราก็ได้ของนะครับได้เงินนี่นั่นด้วยครับโอเคลงอย่างที่สามกันนะครับอย่างที่สามก็จะเป็นการผ่านรอยแยกนะครับก็เราสามารถกดสำเร็จได้ทันทีนะกรณีที่เราสำเร็จรอยแยกแบบแมนนวลมาแล้วนะครับเราก็สามารถกดสำเร็จทันทีได้เลยนะอันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับสำหรับใครที่ผ่านมาแล้วก็กดสำเร็จทันทีได้เลยนะเราไม่ต้องเดินไปที่รอยแยกต่างๆนะครับผมประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อไปนะครับอ่า trick ต่อไปเนาะให้เรามาที่สมุดนักผจญภัยนะครับหลังจากนั้นให้เลื่อนมาที่ล่างสุดเลยครับที่เป็นรูปไม้เนี่ยไม้เข็มนะครับนี่ครับหน้านี้ก็จะเป็นอ่าอุปกรณ์ครับทรงผมของเล่นทหารแมวรับจ้างนะครับเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของอุปกรณ์กันนะครับผมก็วิธีนี้ครับวิธีที่สี่นะครับก็จะเป็นการ craft อุปกรณ์อย่างรวดเร็วนะครับโดยที่เราไม่ต้องนี่ครับเรากดคำว่าสร้าง rapid ได้นะครับ เราไม่ต้องไปสร้างถึงเมืองต่างๆนะเราสามารถกดที่สมุดคู่มือผจญภัยเราสร้างอาวุธขึ้นมาได้เลยนะครับเป็นการ craft อาวุธอย่างรวดเร็วนะครับนี่ครับ เพียงแค่ว่าเรากดซื้อทันทีนะครับถ้าเกิดเราไม่มีของนะเรากดซื้อทันทีได้เลย นี่ครับมันก็จะลิงก์ไปหา Exchange เลยครับ เร็วไหมแล้วก็ซื้อครับนี่ครับ อ่ะแล้วก็กดผลิตนะฮะซึ่งการผลิตเนี่ยเราสามารถเลือกจำนวนได้นะ อันนี้คือหนึ่งชิ้นนะของเราครบแล้วถ้าเรากดสองชิ้นนี่ครับเราก็ต้องไปหาของเพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะ ประมาณนี้อ่ะผมทำให้ดูหนึ่งอันก่อนแล้วกัน นี่ครับเราก็จะได้อ่าเจ้าดาบตัวนี้มานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเมืองต่างๆเลยครับเรากดที่สมุดคู่มือผจญภัยได้เลยนะ โอเคครับประมาณนี้ครับง่ายๆเลยนี่ครับเข้าไปดูเห็นไหม เอ ที เค ร้อยยี่สิบหกนะครับเป็นดาบง่ายๆนะครับ ก็ให้ทุกคนครับไปทำกันได้นะสำหรับใครอยากจะ craft อาวุธนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในอย่างที่ห้ากันบ้างนะครับซึ่งอย่างที่ห้าเนี่ยจะเป็นทริคง่ายๆนะครับก็คืออ่าการ craft นะครับพวกเครื่องประดับต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ วิธีทำก็ไม่ได้ต่างอะไรกับอาวุธเมื่อกี้นะครับแค่เราเลือกมาในส่วนของเครื่องประดับเนาะ เราก็เลือกได้นะเราจะเอาทั้งหมดหรือเราจะเอาส่วนต่างๆก็ได้นะครับตั้งแต่หัวจดเท้าเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมลองทำเจ้า hairband ตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะ ก็ให้เรากดคำว่าทำเครื่องประดับศีรษะนะครับผม นี่ครับมันก็จะให้เราหาอุปกรณ์มานะเหมือนเดิมเราก็กดซื้อครับ ลิงก์ไปที่ Exchange นี่ครับเราก็กดซื้อได้เลยซื้อทั้งบูปินครับซื้อทั้ง อุปกรณ์ครับที่ใช้ทำนะนี่ครับหลังจากนั้นก็บวกเงินหนึ่งหมื่นนะเรากดผลิตได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยวิธีนี้ ลักษณะการทำก็เหมือนกับอาวุธนี่ครับ เราก็กดใส่ลงกระเป๋าไปครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะฮะนี่ครับแล้วก็ฝากเข้าคู่มือก็ได้นะครับ นะง่ายๆเลยครับ อย่างที่บอกครับวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีเหมือนอาวุธนั่นแหละครับเราไม่ต้องไปที่เมืองต่างๆเหมือนกันนะครับซึ่งเราอยู่ในสมุดนักผจญภัยแหละเราสามารถจะ craft อ่าเครื่องประดับอะไรก็ได้นะครับโอเคถ้าชื่นชอบก็ฝากกด like กด share และกด Subscribe กับช่อง Plern Zone เพื่อเป็นกำลังใจกันครับก็อย่าลืมกระดิ่งและแจ้งเตือนคลิปใหม่คนใหม่คลิปหน้าผม see you again ผมสวัสดีครับ